โอ้โหตัวใหญ่มากเลยฮะโอ้ ดูฮะโอ้โหโคตรหมานเลย สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะฮะ มาปักเบ็ดเหมือนเดิมครับผมนี่ หมายบ่อใหญ่เลยครับวันนี้เราหวัง ไอช่อนใหญ่นะครับไป นี่นะครับเปิดซิงหลังแรกก็โอ้โหปลายังลกเลย นี่แหละฮะปลาชอบมา แถวป่ารกนะครับ โอ้โห กว่าจะมาถึงที่หมายนี่ แหวกดีๆครับน้ำมันล้นมาฮะ ปลามันมาหากินข้างตลิ่ง ตอนนี้ปลาตัวใหญ่ครับทุกคน ปักแน่นๆหน่อย โอเคครับ ไปแหวกตาดีๆ หมานๆน้ำแบบล้นตะลิงแบบนี้ฮะ ตรงนี้เหมือนมีอะไรมาแบบว่า เป็นป่องไว้เลยเหมือนปลามันมาอยู่ครับผมไป อ่ะเรามาปักหลังสุดท้ายกันครับเพื่อนๆนี่ หมายสวยๆเลยฮะดู แบบน้ำมันล้นเห็นไหมฮะแบบปลาหญ้า โผล่ขึ้นมานิดเดียวอย่างนี้แหละฮะปลาชอบเลาะตะลิ่งครับผม วันนี้บรรยากาศยามแลงสดชื่นนะครับเดี๋ยวตอนกลางคืนเรามาลุ้นกันครับว่าจะหมานไหม ไป นี่ได้แล้ว โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับถึงเวลาที่จะไปยามเบ็ดของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับไป กบครับ เดี๋ยว เกือบไปโอ้ โหตัวใหญ่มากเลยฮะโอ้ ดูฮะโอ้โหโคตรหมานเลยโอ้โห ดูฮะ โอ้โหตัวใหญ่มากทุกคนโอ้มันมาแล้ววันนี้ ไปโอ้โห หลังแรกยังไม่กินเหยื่อครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ มาดูหลังนี้กันครับทุกคนนี่ มาลุ้นกันครับมีตัวหรือเปล่า โก่งวบยวบเลย โอ้โหมีไหมเนาะ ดูก่อน น่าจะหลุดครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหพันโกขี้หญ้าใหญ่เลยฮะ โอ้โหน่าจะตัวใหญ่ครับเนี่ย เรามาไม่ทันมันฮะโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเราใส่เหยื่อก่อนครับมา กบครับเพื่อนๆกบครับ ไปไหนแล้ว เจอแล้ว นี่ฮะ เดี๋ยวนะ นี่ครับผม กบครับ โอ้โห โอ้ย ดูฮะ ใสสวยครับผม นี่ครับเพื่อนๆ สำหรับคืนนี้ก็แห้วครับปลา แต่เราได้กบสองตัวครับผม โอ้โห หมานมากเลย พอดีไปเจอมันข้างป่านะฮะ เกือบไม่ได้แล้ว แมงเข้าปากพอดีเลย แมงแบบบินเข้าคอ โอเคครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันตอนเช้าครับผม ว่าจะเป็นยังไง จะได้ไหม ไป ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ถึงเวลาที่จะมาลุ้นเบ็ดของเราแล้วนะครับ ไปเลยกันเลย หลังแรกของเราก็จมน้ำเลยครับผม เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกแรงฮะ โอ้โห ไม่เหลือฮะ ไป ดูครับ น้ำท่วมเบ็ดเราหมดเลยฮะ โอ้โห ฝนตกแรงฮะ โอ้โห มาดูหลังนี้กันบ้างครับผม เห็นแล้วฮะ ยุบยวบครับผม นี่ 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 เอา หมานแล้วฮะ เช้านี้ แหม นึกว่าไม่ได้ตัวแล้ว โอเคครับผม ไซส์พอใช้ได้ครับ ไซส์สวยฮะ แหม น้ำท่วมเบ็ดก็นึกว่าไม่ได้ฮะ โอ้โห หนึ่งแต้มครับผม มันหมาน มาดูหลังนี้ครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ น้ำท่วมหรือว่ามีตัวหรือเปล่า ทำไมอยู่ขนาดนี้ฮะ โอ้โห หลุดครับ โอ้โห แบบเบ็ดหลวมเลยฮะ โอ้โห น่าเสียดาย น่าจะตัวใหญ่น่าดูครับผม โอ้ย นี่ครับเพื่อนๆ ผลงานเช้านี้ก็ได้ไอช่อนนะครับ ไซส์สวยหนึ่งแต้มนะครับผม ก็รวมกับเมื่อคืนกบสองตัวนะครับ แหม พอได้หมาน พอได้ทำห่อหมกครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ บีบ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็เต็มเครื่อง นี่มันหมานฮะ